ข้างหน้าของผมนี่นะครับเป็น นี่ไม้ลำไยนะครับ นี่ครับ ไม้ลำไย คุณรู้ไหมครับนี่ข้างหน้าผมนี่คือเชื้อเพลิงนะครับ ในการหุงต้มทุกวันนี้ผมใช้เนี่ยครับไม้ต่างๆเป็นเชื้อเพลิงครับผมไม่ได้ใช้แก๊สครับ ใช้แก๊สน้อยมากครับผมจำได้ว่าผมเติมแก๊ส หนึ่งถังไปตอนตุลา ปีหกเจ็ด ตอนนี้ กันยาแล้วนะครับจะตุลาอีกแค่เดือนเดียว แก๊ส พร่องไปนิดเดียวครับ เพราะอะไรเพราะเพราะผมใช้ไม้เป็นส่วนมากครับ ไม้นี่เป็นพืชหมุนเวียนนะครับ เราตัด ตัดไปใช้เดี๋ยวมันก็งอกขึ้นมาใหม่ครับดูดูอย่างข้างหน้านี่ครับต้นอะโวคาโดเนี่ย นี่ครับสวยไหมครับ จริงๆต้นมันเริ่มมากกว่านี้นะครับ ผมก็ตัดตัดตัดแล้วก็นี่กองเป็นไม้ไม้อย่างนี้นี่ ไอ้ไม้ต่างๆนี่ครับมันก็ เอามาหมุนเวียนใช้เป็นเชื้อเพลิงครับผม ส่วนที่เป็นต้นมันมันก็จะงอกกิ่งใหม่ขึ้นมาครับ เป็น พลังงานหมุนเวียนครับ เราจะมี เหมือน เหมือนเหมือนมีแก๊สใช้ทั้งปีทั้งชาติไม่มีวันหมดครับ เปลี่ยนไปเรื่อยๆช่วงนี้ก็ตัดไม้อย่างนี้เนาะ เอาไว้ใช้เป็นแก๊สช่วงหน้าร้อนก็จะเป็นนี่ครับต้นอ้อย ต้นอ้อยพวกนี้ครับ เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีคือหลังจากหีบอ้อยแล้วมันเหลือ ซังเขาเรียกซังเหรออ่า เหลือชานอ้อยเนาะ เหลือเหลือชานอ้อยเหลือชานอ้อยปุ๊บเอาไปตากแดดครับประมาณ สามสี่ วันมันให้มันแห้งดีเราก็มาใช้ แทนไม้พวกนี้ได้นะครับเชื้อเพลิงแรงครับ ใช้ประโยชน์ได้ดีเลยครับ ผมก็มีไม้หลายชนิดนะครับที่อยู่ในเขตบ้าน ก็นี่นะครับไม้ลำไยของข้างบ้านนะครับของป้าผมก็มี เนี่ย ทั้งทั้งต้นนี่ครับที่เห็นเนี่ยทั้งต้นนะครับ มากลายเป็น นี่ครับ เป็นกองไม้ฟืนนี่ครับ อันนี้คิดว่าจะได้ใช้ประโยชน์ตอนประมาณ ปลายปลายปีครับรอมันแห้งๆอากาศแห้งๆไม่มีฝนตกแล้วครับ ตอนนั้นก็ จะนี่ครับ มาฟันฟันฟันแล้วก็เริ่มใช้งานครับเอาไป เป็นเชื้อเพลิง ส่วนข้างหน้านี้ก็ เป็นนี่นะครับต้น มะขาม มะขามนี่ ผมรอให้ผลผลิตมันเก็บได้ก่อนครับ หลังจากเก็บผลผลิตได้นะครับ นี่ที่เป็นมะขามต่างๆนะ มันได้ใช้ประโยชน์ไปหมดแล้ว ผมก็จะนี่ครับ ทำการตอนกิ่งอะไรต่างๆลงมานะครับ ฟันไปครึ่งต้นนะครับ เอาไปทำฟืนต่อครับ มันก็จะโล่งแล้วก็มันมันก็จะหมุนเวียน สร้างกิ่งอะไรมาเป็นพลังงานให้เรา หมุนเวียนไปเรื่อยครับ เนี่ยครับประโยชน์ของต้นไม้ มันแล้วแต่ว่าเราจะ ใช้ประโยชน์ตรงส่วนไหนเนาะ ใช้ประโยชน์ตรงส่วนผล ใช้ประโยชน์ตรงส่วนต้น มันได้ผลลัพธ์มาอีกอันก็คือความร่มเย็นนะครับ เนี่ยครับ วิถีชีวิตของการพึ่งพาตนเองนะครับ ใช้ ธรรมชาติมาเป็นประโยชน์นะครับ ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อแก๊สอะไรบ่อยทุกเดือนทุกเดือนนะครับ แก๊สเติมครั้งเดียวอยู่ได้เป็นปีสองปีนะครับ ครับผม ใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปเราจะมาดูกันต่อนะครับ ว่าผมจะพาไปดูเรื่องอะไรนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ